สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเช็ดหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเล่นเราใกล้นอนเราก็เช็ดหน้าออกนิดนึงนะคะ เช็ดหน้าออก เราอาบน้ำแล้วไม่อาบอีกแล้วนะ <laughs> พอแล้วอาบตั้งแต่ตอนเย็นนะคะ เราเช็ดหน้าตรงนี้ออกนะคะ จริงๆไม่มีอะไรหรอก คือเราอยู่บ้านเราก็ทาแค่แป้งฝุ่นนั่นเองนะคะ นี่แล้วก็ใต้คอสักนิดนึง คืออาบแล้วมาตอนเย็นนะคะนี่ก่อนนอนก็สักนิดนึงนะคะเพราะเรามีเวลาก็ใช้น้ำมันมะพร้าว สองสามหยด คือแล้วแต่หน้าใครเล็กใหญ่นะคะตอบดูตามความเหมาะสม แล้วก็ลาเวนเดอร์นะคะ สักสองหยดไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเราทำบ่อย แล้วเราก็อะไรฮะมาทำตรงนี้ให้ warm ให้มันอุ่น ให้มันอุ่นนะคะ แล้วคุณก็ป้ายไปเลยตรงหน้าตรงนี้5จุดนะคะที่เหลือก็ลำคอนะคะนี่วิธีการนวดบอกได้เลยว่า พอในทั่วหน้าแล้วใช่ไหมเราก็นวดเนี่ยนวดหน้าเนี่ยปุ๊บเราใช้ไปนี่ดูเหมือนแรงไม่แรงแต่เราวิธีการนวดให้ดึงตรงนี้ขึ้นไปเซตละ10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเอาตรงนี้ไปไว้ตรงนี้เอาหางคิ้วไปไว้ตรงเขาเรียกลายผมนะคะคราวนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหมือนกันนะคะตรงนี้กับลานนี้ก็โอบตรงนี้ไล่ตรงนี้เลยแล้วตรงหน้าผากหน้าผากให้นวดขึ้นให้นวดขึ้นนะคะให้นวดก็เซตละ10ครั้งหมดทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยก็ตบได้1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้ววิธีการจุดเขาเรียกให้กดจุดน้ำเหลืองนะคะก็กดตรงนี้นะตรงปลายคางแล้วก็ลากมาเนี่ยค่ะมาอยู่ตรงนี้ใต้กกหูตรงนี้กดแรงๆนะคะ แล้วก็ตรงมุมปาก ลูดไป มุมปากมาตรงไหนฮะมาตรงติ่งหูตรงนี้ค่ะแล้วกดไปนะคะตรงโหนกแก้มกด กดกดไปแล้วก็ลากไปตรงหางคิ้วแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ยกเข้าไปไว้ลายผมตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้กดตรงจมูกวางคิ้วกดไปเลยนะคะแล้วก็ลากมาตามคิ้วเลยค่ะลากลากมากดแรงๆนิดนึงแล้วกดตรงขมับแล้วก็ตวัดขึ้นมาปลายผม <laughs> ตรงนี้ก็ดึงขึ้นไปเลยกับน้ำเหลืองตรงนี้กดจุดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ได้เลย เราเรียกว่ากดจุดน้ำเหลืองให้เขาเรียกค่ะทำให้เซลล์หน้าเราเนี่ย ไม่มีการไหลเวียนของน้ำเหลืองแล้วจะทำให้เซลล์หน้าเราดีขึ้นนะคะตรงคอก็ลูบขึ้น ลูบขึ้นลูบขึ้นนะเมื่อกี้ใช้นิดเดียวเนาะใช้นิดเดียวจะให้ดูว่าพอเรานวดหน้าแค่นี้ครูบุตรไม่ล้างนะเพราะว่าแบบว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันซึมเข้าไปหมดแล้วนะเราไม่ต้องล้างแล้วเพราะเมื่อกี้ล้างหน้าเราใช้อีโมเทลนิดหนึ่งเนาะเพราะครูบุตรสูงวัยก็ใช้อีโมเทลตรงหน้าผากเราย่นเนี่ยแล้วก็ ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปนะคะตรงใต้ตาไม่ต้องติดมากตรงนี้นะความจริงมี eye cream วันนี้ไม่ได้ทาเนาะไม่ได้หยิบมาตรงนี้นะคะแล้วตรงร่องจมูกตรงนี้นะคะร่องแก้มตรงนี้คอให้ทาขึ้นด้วยนะคะพอเนี่ยทาพอทาทั่วแล้วเนี่ย บางทีแทบไม่ต้องเกลี่ยเลยมันก็ซึมหายไปหมดแล้วนะคะ คืนนี้เราก็นอนได้สบายแล้วพอเราหลับเนี่ยบอกได้เลยว่าหน้าเราตื่นขึ้นมามันก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะอันนี้ก็คือการดูแลหน้าระหว่างวันนะคะ ก่อนนอนค่ะ